เดี๋ยวพึ่ง
ลอง
ไปเข้า
อีเลสแม่งเหม่อไอ้สัตว์
ใช่
เฮ้ยสกายมาจากบ้านมาแล้วสกายมาจากบ้านมัน ทีดี
ดูน้องให้พลอยดูหน้าไป
โอ้ย
พลอยเดียวพลอย
โอ้หลังกู
โอเคอิสระ
พลอยอย่างเปิดอ่ะโอ้โห
อย่านะน้องน้องโดนลงเลยข้างล่างนะ
มุมอย่างห้าว
เออ
เจ็บอะเจ็บอะเจ็บอะเออเอาดิ
ข้างหน้ามีตัว
พูดยาวเลยนะพูดยาวเลย โอ๊ยเจ็บอะ
เฮ้ย
เลน่าได้อยู่
มีคนวิ่งยิง
อยู่
มีคนวิ่งยิงมีคนวิ่งยิง
อยู่เนี้ยอยู่เนี้ยอยู่เนี้ยอยู่
ไหนวะอ๋อ
สวย
ใครวิ่งยิงวะพอเห็นป่ะมันก็เลย
โอ้ยเอ้ยไอสัตว์
กูรอตันอยู่หอ
ไปเลย ตามตัวเปิดแล้ว
ขวาใกล้ไม่มีขวาใกล้ไม่มี
ตันเลยตันเลยตันเลย
บึ้ม
เปิดยังไงเนี่ยไหนเปิดเอ้าวอ
ไหนอะ
วอกูแหลกเหรอ
400 104โอ้
ทำไมวอไม่ขึ้นอะ
วอกูแหลก
ดูเลือดไปแล้ว
เอ้าวอกูแหลกพลอยวอกูแหลก
ทำไมเป็นงั้นน่ะ
เอ้าใครเปลี่ยนภาษา
เมียวใจเย็นเมียวใจเย็น
เฮ้ย
เฮ้ย สะบัดโดนหัว
สกายหน้าห้องน้ำสกายหน้าห้องน้ำ
ไม่ได้ดูกูเฮ้ยวับวับได้วับได้วับได้
ไปแล้วไปแล้ว
อย่าปิดสโมกนะอย่าปิดสโมก
ไม่ได้ปิดสโมกหมด
หมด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  สวยอย่างนั้นก็ได้ตังค์อย่างนั้นก็ได้ตังค์อันติด้วยคุ้ม
โอ้ย
อ่ะมันยังอยู่ มึงเดี๋ยว
ตัวนี้มันไม่โยก
เลน่าซีที
หลังมา
หลังนั้นหลังนั้น หลังนั้น
ในหมดเลยมั้งรู้สึก
เฮ้อ เฮ้อ
โลสองตัวเลย
ไอเลสโดนไป110
ทำได้อยู่หอกูเลย
ได้
โอเค
ระวังระวังดัน
โอ้ยเอ้า
พลอยเราขอโทษเรายิงไม่ทันมันคือเรายิงแล้วแต่มันไม่ตาย
มันเกิดกำลังพุ่ม
โซว่าโซว่า80
One enemy remaining.
เลย
เลสมาจากกล่องเขียวปะ
เฮ้ย
ที
ข้างหลังข้างหลัง
หลังบอมหลังบอม เลย
Spike down B.
52เลสในไซส์อะ52
อ๋อ
เนี่ยซ้ายมันกับเนี่ย
One enemy remaining.
ยอดซิตี้ซิตี้ยอด
มาละกูมาละกูมาละ
อ๋อฮุก้าเหรอ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครตรงนกตรงนั้นนี่
เฮ้ยร้องร้อง
ลอง
อันติ
ไอ
อันติเฉยเลย
เหี้ยแหละ
ว่าง
เดินแดด
เออว่างจริง ไม่ทำอะไรอะตีถึงกัน
อุ้ยบอดกูบอดร้อยอ้า
ฮะ
มือแฉะหมด
120
มันบอดได้ไงมุมนั้นอะนะ
กูบอดจริงๆกูบอดเมื่อกี้ดูคลิปได้
บอดสกายเปล่าบอก
ไม่ใช่บอดสกายบอดมึงบอดสกายเป็นนกแต่เมื่อกี้บอดสกายอยู่นี่บอดมึงเมื่อกี้กูบอด
ไปเลย กลับเลยเฮ้ยแต่กูว่ากูบอดตรงนี้นะทำไมมึงโดนบอดตรงนั้นนะ
ไม่รู้
เขียวหรือส้มอ่ะ
สีส้ม
ของกูนั่นแหละกูซีที
กล่องเขียวกล่องเขียวกล่องเลย
โอ้ยเลยนะ
กล่องเลยกล่องเขียวเลย
เป่าเหินเลย
อุ้ยโอ้ยูหูเดินเร็วจังวะ
สวย
ยูฮอยูฮอ
รอเลยยันตินี่
ปล่อยมันมาหา
เฮ้ยอุ้ยเชี่ยนั่ง
เฮ้ยย่อยิงเหรอวับแตก
เออยูฮอยูฮอ
เอ้ยโดนตะแกรงเหรอ
โดนตะแกรงอุ้ยเข้าหัวได้ไงวะ
ยูฮอลง
อุ้ยโอ้โห
โคตรนัวนัวจัด
เอโบเอโบเอโบเอเว่นข้างบนข้างบนโดดไปแล้วซ้ายซ้ายซ้ายไม่เหรอ
สกายโลสกายโล76อ่ะ
วับ
เชี่ยปืนมันเอาปืนนี้
ตัวนี้โลตัวนี้โล
เอาไปไหนไม่ได้เอาอยู่ฮอ
เฮ้ยเดินไวยังวะ
จ่าปะเนี่ย
อยู่ฮออยู่ฮอเรียกอะไรวะ
ยิงปะเนี่ย
ยิง
ยิง
ว่าวน
น่าจะเดินวนกันอยู่โอ้ยสวย
โอ้ยโอ้
ม้วนไปดิก็เดินม้วนกันไปดิ
โคตรม้วนเลย
Revealing area. Found them.
ห้องน้ำเป็นโอเมนโอ้ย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 ตอนนี้โอ้ยตอนนี้
ไม่คือกูนึกว่าระเบิดอยู่ข้างหน้ากูที่เสียงอะเสียงเกม
Player standing.
ได้พอดี
<laughs>